นามัสเต
นมัสเต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ศาสนาน่ารู้วันนี้มาพบกับคุณครูพี่น้อยหน่าและ
คุณครูพี่ตู่ครับ
คุณครูพี่ตู่คะวันนี้เราใส่ชุดกันมาเต็มมากเลยนะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
นักเรียนลองทายดูสิครับว่าวันนี้คุณครูทั้งสองคนจะมาสอนเกี่ยวกับศาสนาน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ได้ยินเสียงนักเรียนตอบว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะคุณครูพี่ตู่
ใช่แล้วนะครับนักเรียนเก่งมากนะครับสำหรับคนที่ตอบถูกต้องวันนี้นะครับศาสนาน่ารู้เราจะมาเรียนกันเรื่องศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะนักเรียนเรามาทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมาของศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันก่อนเลยค่ะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะมีวิวัฒนาการมาพร้อมกับการมาของชาวอารยันราว 4,000 ปีมาแล้วค่ะ ซึ่งชาวอารยันนั้นนับถือภูตผีปีศาจและอำนาจทางธรรมชาติที่มองไม่เห็น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นที่พวกเขานับถือได้พัฒนามาสู่การทำเป็นรูปเคารพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระอินทร์พระอัคนีหรือพระวิรุณค่ะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ได้กลายมาเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูในปัจจุบันค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูทั่วโลกแล้วถึง 800 ล้านคนค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะอาศัยอยู่ในประเทศอินเดีย เนปาล และอินโดนีเซียบางส่วนค่ะ แน่นอนค่ะ ทุกศาสนาจะต้องมีคัมภีร์เป็นของตนเอง ศาสนาพุทธมีคัมภีร์พระไตรปิฎก ศาสนาอิสลามมีคัมภีร์อัลกุรอาน ศาสนาคริสต์มีคัมภีร์ไบเบิล ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็มีคัมภีร์เป็นของตนเองค่ะ และก็มีอยู่ด้วยกันถึง 4 คัมภีร์ค่ะ คัมภีร์แรก คัมภีร์ฤคเวท เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมเกี่ยวกับบทสวดสรรเสริญเทพเจ้า คัมภีร์ที่ 2 คัมภีร์ยชุรเวท เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมเกี่ยวกับบทสวดในพิธีกรรมบูชายัญต่างๆค่ะ คัมภีร์ที่ 3 คัมภีร์สามเวท เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมบทสวดมนต์ของประชาชนทั่วไปค่ะ และคัมภีร์สุดท้าย อาถรรเวท เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมเกี่ยวกับอาถรรพ์ต่างๆ การสวดอาคมและเวทมนต์ค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งเคารพสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ คือเทพเจ้าสามองค์ องค์แรก พระพรหมค่ะ คือเทพเจ้าผู้สร้างหรือให้กำเนิดโลกนี้ขึ้นมา องค์ที่สองพระนารายณ์คือเทพเจ้าผู้ปกปักรักษาโลกให้ปลอดภัย และองค์สุดท้ายค่ะ พระศิวะ คือเทพเจ้าผู้ทำลายสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงค่ะ ทั้งสามองค์นี้รวมเรียกว่าตรีมูรติค่ะ ซึ่งสิ่งเคารพสูงสุดของชาวพราหมณ์ฮินดูก็คือพระตรีมูรตินี่เองค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นหลักปฏิบัติและความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ หลักปฏิบัติในการดำรงชีวิตของชาวศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้น มีการแบ่งชนชั้นวรรณะด้วยกันถึง 4 ชนชั้นวรรณะนั่นเองนะครับ ซึ่งวรรณะแรกนั่นก็คือวรรณะพราหมณ์ ถือว่าเป็นวรรณะที่สูงที่สุด เชื่อกันว่าพราหมณ์นั้นเกิดจากเทพเจ้าครับ วรรณะที่สองนั่นก็คือวรรณะกษัตริย์ หมายถึงกษัตริย์หรือเชื้อพระวงศ์ วรรณะที่สามคือวรรณะแพศย์ หมายถึงพ่อค้าและช่างฝีมือ ส่วนวรรณะที่สี่คือวรรณะศูทร หมายถึงคนใช้หรือคนธรรมดาทั่วไป ถ้าเกิดมีการแต่งงานข้ามชนชั้นกันนะครับ อาทิเช่น กษัตริย์แต่งงานกับศูทรหรือแต่งงานกับแพศย์ ลูกที่ออกมานั้นจะถูกเหยียดหยามทางสังคมของชาวศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาก นั่นจะเรียกพวกเขาว่าจัณฑาลนั่นเองครับ
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนเรื่องศาสนาพราหมณ์ฮินดู ในเรื่องความรู้เบื้องต้นที่นักเรียนได้รับนะคะ นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศไทยได้ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดบนโลกนี้นะครับ ก็ล้วนแล้วแต่สอนให้เราเป็นคนดีนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนของคุณนะครับจะต้องเป็นเด็กดีด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบการเรียนการสอนแล้วนะครับ ไว้เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ